กันแล้วก็อยู่คนละห้องนี่
ไง <laughs> กดพร้อมกันแต่ต่างคนต่างยิงอ่ะ
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย ตายก่อนแล้วค่อยบอกว่าขอโทษ
ตายกันแล้ว
ยิงไปก่อนอะไร
เหลี่ยมซิก
เหลี่ยมสิ เอาโทษทีโทษทีไม่เห็นไง ยิงไปแล้ว
โทษทีปืนลั่นแต่ว่าซ้ำ
ไม่รู้แล้วว่าทำอย่างนี้
ปืนลั่น
ศพไปแล้ว
ใช่ฮะ
บอกปืนลั่นแต่บอกว่าอุ้ยโทษโทษซ้ำศพไปแล้ว
เอาที่หาย เดี๋ยวเจมกดออกก่อนแป๊บนึงพี่ลืม
เอา นี่ไม่ทันแล้ว
เอา
เอาไหม
ไม่ทันแล้ว
ชอบเลย
กดออก
เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่
ชอบเหมือนเลย
โอเคโอเคออกทันอยู่ออกทันอยู่
โดนใจอย่างแรง
เจมกดปิดให้มันปิดออฟฟิลด้วยปิดยัง
ผมปิดแล้วพี่ปิดนานแล้ว
โอเคเมื่อกี้พี่ลืมปิดไง
เอ้ยไหนๆก็นี่แล้วเดี๋ยวผมซื้อบัตรแป๊บนึง
โดนใจอย่างแรง ว่าสาวนี้
ลืมปิดเมื่อกี้โทษที
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
ลืมปิดเติมเพื่อนไงเมื่อกี้เข้าไปแค่นี้พอ
ไอ้เวลาไว้เรียน
เอายังเจม เอาเจมเดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงครับน้องไปเติมเวลาอยู่
อ่าได้เลยครับได้เลยครับ
เอ้ยอย่าไปชวน เราไม่ขี้ขาดใช่ไหมเราไม่ขี้ขาด
<laughs> เราไปขี้คลาดใช่ไหม
รู้จักไหมขี้ขาดขี้ขาด
ขี้คลาดขี้คลาดเนี่ย
เหมือนกลัวอะไรขี้ขาด
คือไม่ได้บูลลี่นะแต่ตลกเฉยๆ
ไม่แต่ตี้นั้นเข้ามันจริงนะ
ใช่เรามาอย่างเท่
อยากแจมด้วยฮะ
พี่ว่าเก่งแล้วจัดแล้ว
ไม่คิดว่าจะวุ่นวายขนาดนี้
โอ้ ถ้าเป็นไปได้อยากดึงเข้า Discord ได้หมดเลยนั่งคุยกันเนี่ย
อยู่นี่หว่า
ก็หาดิ
โอ้เข้า
เออวุ่นวายเลย
Discord ผมว่าน่าจะสะดวกดี
ใช่เสียงมันตีกันไงเสียงมันก้องกันอ่ะ
ไอเจมมายัง เจมมายัง ไหนเจมมายัง
พี่บ่าวซื้อปืนได้ไหม
เดี๋ยวพี่กำลังใส่เพิ่มเวลาอยู่
เดี๋ยวเอาใหม่ มันกดพร้อมกันมันหาห้อง
จัดไปจัดไป
ห้องอื่น
มา
มาพร้อมแล้ว
มา
เออ
หนึ่งสองสามปั๊บ
โอเคโอเค เอาเดี๋ยว
เอากดเลยทันอยู่
ไหนอะ
กดเลยเจม
กดเลยกดเลย
กดแล้ว
เดี๋ยวมันยังอ๋อกดแล้ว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 
ทันไปทันไปเนี่ย
ไอ้มันยังหาทันอยู่
หาทันอยู่หาทันอยู่
ทันวะกดแล้วกดแล้ว
มีเวลาหาอยู่
โอ้ผมลืมกดเมื่อกี้โทษดี
อยู่ไหนอยู่ไหนแล้วพี่บ่าว
ใจหายแวบเลย
<laughs>
ลูกตี้ต้องกดรอ
พี่บ่าวซื้อปืนก่อนโอ้ย พี่บ่าวโดนยิง
16
พี่บ่าวโดนยิงตายแล้ว
พัน
เราเห็นชื่อพี่เสือเนี่ยเราจำตัวละครตัวพี่เสือได้ไหม
สามคนมันอยู่กันสามคน
นั่นเจมส์
นะไม่อะผมจำไม่ได้
จำ เฮ้ยโธ่ถ้าจำได้เลยยิงแกก่อนเลย
เยอะไหม
ยิงแขกก่อนเลย
นี่อะไร
เอา
<laughs> แล้วค่อยบอกว่าขอโทษ
ก่อกบฏกันซึ่งหน้า โดนก่อกบฏซะเร็ว
ยิงผิดยิงผิดเลยแก
ใครจะไปรู้ว่ามีวิธีมันน่าจะบอกว่ามันมีวิธีชวนเข้าโดยไม่ต้องยิงมาถึงพี่ก็ยิงเลย
เอาละ
เออใช่แล้วโดนซ้ำเลยเหรอโดนยิงแบบคู่เลยล้มคู่
มีคนอื่นยิงมีคนอื่นยิงต่ออีก
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เราดูห้องด้วยกันวะ
เก็บความแค้นมาลงที่พี่
โอ้โห มาถึงโดนยิงหน้าสั่นเลย
<laughs>
เอาอาคิมโบปืนลูกโม่ใส่กระสุนลูกซองไม่รู้ไหวไหมวะ มาเกมเลขอะไรห้อง
ไหน
อ่า
825
8829
เอ้าเฮีย
829
อยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่
825
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยออกทันปะ
ใช่ปะเนี่ย
ไม่ทันแล้วเข้ามาหน้าโหลดแล้วไม่ทันแล้ว
นี่ก็เพิ่งเข้าเลย
To Al Mazrah.
พี่
Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets.
ไม่รู้ว่า จะเป็นห้องเดียวกัน 825 825
Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
ได้คนละห้องวะ เจมพิมพ์อะไรมาดิ เผื่อจะเจอชื่อ
ควย ใครพิมพ์ควยวะ
ไม่มัน คนละห้องแล้ว
มาถึงก็คุยเลยแล้ว
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตัวรอดกันก่อน
คนละห้องเหรอ
เอ้าเจอเ
เฮ้ยเจอ ได้อยู่เจอ
เจอเหรอใช่เหรอ
จออยู่
นี่ชื่อเด้งอยู่ควยควยควยเลย โอ้
เป็นการทักทาย
นี่ดูแต่พี่ก็ตอบไปแล้วนะเห็นปะ
โอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว
มีฮะ
นะที่เกิด
สวยพี่
เจมพี่อยู่ที่เดิมท่าเรือ
ท่าเรือเหรอ
เยี่ยมท่าเรือโอ้ท่าเรือที่เดิมอีกแล้ว
ที่ไหน
มาร์คตั้งไว้ก่อน
พี่บ่าวรอดนะ
ตัวนี้อ่ะ
พี่นี่เอารถตัวนี้
ที่เกิดเมื่อกี้พวกเรา
รถนี่เร็วดี
ไป
เดี๋ยวน้องมาน้องเข้าแต่อยู่แมปเดียวกันอยู่
เดี๋ยวพี่บ่าวหาตังค์ให้ เอาแม่งเป็นเป้าหมายแล้วแม่ง
ถ้าตัวที่แบบใส่ชุดกันแก๊สอ่ะยิงเลยนะพี่ตัวนั้นไม่ใช่พวกเรา
จบแล้ว
เดี๋ยวใจเย็น
แถวนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเอาใช่อ่ะอ๋อผิดบอท
นะพี่ ผมนี่หันเลย
เดี๋ยวเข้ามาในระยะ บอกด้วยนะ
Ultra One, activity
ไม่ต้องยิงไม่ต้อง
เดี๋ยว
increased in the area.
ยิงเลยเอาวิ่ง ไปดีกว่า
Keep your eyes open.
เสียเวลาไหม
หาฟาร์มอะไรไปปกติก่อนครับแถวนี้แหละเดี๋ยวถ้าน้องมาเดี๋ยวผมจะบอก
ตามไปก่อนก็ได้ เฮ้ยบอท
จะได้ไม่ต้องอยู่ แกไม่ค่อยพูด
ไหนบอกไม่ยิง
ไม่มันอยู่ข้างบนหลังคา
พี่ผมโดนกระสุน
ไป โอ้โห
คนชวนไม่เปิดคนไม่เปิดชวนเฉย
เดี๋ยวพี่อยู่ตรงแถวทางรถไฟรอ
โอเคครับผมกำลังขับไปอยู่ บอทโคตรเยอะ
เอาแล้วนะเปล่าว่าไม่
ให้ผมขับ
โอ
ถึงหน้าล็อบบี้นะ
้เจ็บ
เหี้ยบอทเต็มเลย
พี่มาร์คใหม่ให้หน่อย
บอทเยอะเกิน เกาะแตกเลย
ก็มาร์ค อะไร
ไม่กล้าไม่กล้านี่อยู่คนเดียวไม่หา
ขึ้นได้ครึ่งทางละรอแป๊บ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวทำไมรถระเบิดเลยอ่ะ
รถระเบิด พังเลย
รถระเบิดเลยอ่ะ
บอทนี่โอ้ยบอทโคตรเยอะ
เรียกบอดลูกซองยิงรถระเบิดเลยอ่ะ
วิ่งก่อน
ตึงเกิน
เยอะเกิน
เราเว้นไว้เราไปขี้กาพวง
อะไรเนี่ยตอนนี้ต้องหนีหัวซุกหัวซุน
บอดลูกซองอ่ะ
นี่ นัดเดียวอ่ะ
ยิงแรงจังวะ
แตกเลย
โอ้โหมันยิงรถสั่นเลยอะ
ไหม ตอนนี้รอดไปกี่คน
ระเบิดกลายเป็นจุน แล้วรถคันอยู่นู่นอีกคัน
รอดไหม
นึง
Ultra One, activity is
รอดไหมถามก่อน
ว่าจานมาไง
increasing near your location.
ฮะ
Stay alert.
รอดไหม
รอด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 โหระดับนี้แล้ว
แต่รถระเบิด
แต่ว่าใช้เวลาวิ่ง
แต่รถระเบิดใช่
เอามาใจมาเรื่องไม่วะกันเอาจบไป
เยอะกว่าเดิม
วิ่งมาคนละครึ่งทางก็ได้นะ
รถ อยู่
เจอคนละ1/4ไม้
<laughs>
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เจอกันคนละโครงการคนละครึ่ง
เดี๋ยวพี่ว่าไปบวกให้จบ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ยนี่มีรถอยู่ข้างหน้าอยู่เจมส์
ตังนี้ตังไม่เสียไอ้สักคนก่อน
เราวิ่งตาม
หน้าพี่
ใช่ใช่
อะข้างหน้าตรงนู้นเหรอ หน้าพี่เอาที่
ทำงานหัวเรา
นี่ไง หน้าพี่
เอาที่ผม mark
อ๋อได้เลย
Completing contracts earns you cash to buy gear and upgrades.
ต่อสองครับคุณเต้ ไอ้คุณกิม
ใช้เวลาวิ่งนานกว่าเดิมอีกนี่
ว่าตัดสินไม้อ่ะนี่พี่ว่าตัดสินไม้อ่ะ
พี่ว่าเจมส์ไม่ค่อยจะถูกกับพวกยานพาหนะเท่าไหร่นะเนี่ยพี่ว่า
เอ้ยพี่ผมขับรถโคตรเซียน
<laughs> จริงเปล่า
ผมดูพี่บ่าวคนหนึ่งแล้วนี่มีคนหนึ่ง
จริงโง่นี่ผมอุตส่าห์แบบซื้อตุ๊กตาหมีแลกใบขับขี่มาเลยนะเนี่ย
โอ้โห แต่เสียดายอ่ะพี่ไม่ได้อัดไว้อะตอนที่เจมส์ตกจากฮอเนี่ยช็อตเนี้ยอื้อหือ
เออ
โคตรเสียดายเลยนะ
พี่ถึงปัจจุบันนี้ผมยังด่าตัวเองไม่หายเลยเนี่ย
อันนั้นแม่งตอน
ทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีโดดลงฮอเฉยเหวอหมดเลย
ตอนแรกก็คิดว่าแกล้งไง
ยังเล้าใจไม่พอไงพี่
พอ <laughs> ไม่มันเป็นคอนเทนต์โอ้ย
ไปแล้วมาแล้วโดนรถไฟ
โอ้สรุปตายเลย
เราหาเฉยใช่ไหมล่ะเออ
โอ้ยยัง
ไอ้มายัง
ขับอยู่ขับอยู่รถคันใหญ่รถคันใหญ่
อยู่ไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ได้เสียงไหม ไม่ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
เนี่ยมาถึงแล้วพี่
มาถึงแล้วเนี่ยเสียงอ่ะเอ้ยอย่ายิงนะ
มาขับมาตรงทางรถไฟ
เนี่ยผมกำลังทางสตองโฮเนี่ย
ที่อยู่ทางรถไฟ
มาแล้วทางรถไฟแล้ว
ที่อยู่ทางรถไฟเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยอยู่ตรงกลางทางรถไฟเลย
รถไฟอ่ะ
ไปตามทางรถไฟเรื่อยใช่ไหม
เออเนี่ยขับมาเออนั่นแหละขับมาเลย ยืนอยู่กลางถนนอย่าชน
โอ้โหถอยหลังเข้าด้วย โคตรสุด
เออเจ๋งว่ะ
ชาตินี้จะถึงเลย
มาแล้วถึงแล้วเนี่ยจอดยืนอยู่เนี่ย
นี่ผมมาแล้วพี่
โอเค
เฮ้ยพี่จะมาปาดหน้าเริ่มก่อนว่า
ฮะ
เพิ่มตี
กดไงอ่ะ
ต่ออีกทีนะครับ
เดี๋ยว กด
Be advised, nearby operators are requesting teammates.
บวกละ กดเจมกดเลือกขวา
One of your teammates is joining a
โอเค
โอเคเดี๋ยวเหลือใครวะ
new squad.
อ่ะผม
ป้อมอันนั้นเข้าแล้วเหลือนี่ ป้อมกดปุ่ม เมาส์กลางแล้วก็เลือกไป
ถ้าผม finish ข้างหลังได้ปะ
เมาส์กลางเหรอ
Nearby operators are looking for additional
เอ็งเป็นไรเมาส์กลาง
อันไหนอันไหนอัน
ถ้าผม finish ข้างหลังได้ปะ
Additional team members have been requested.
เอ็งใช้ปุ่ม ไหนเอออย่างนี้ก็ได้อ่ะ
กดเอาไหนอะ
เอาโอเค เดี๋ยวเอาเจมด้วย
เอ้ยได้แล้วนี่หว่า
เอ้าแล้วทำไมออกอ่ะ
เอ้าไม่ออกอ่ะ
กดเข้าทีละคน กดเป็น ไหมครับ
Requesting additional team members. Sit tight.
ได้ยัง
เดี๋ยวกดยังไงวะให้มันเข้าตีรวมตีอ่ะ
Requesting more operators for your team. Stand by.
อ๋อทำไมพี่สลับกับเองมาวะ แล้วทำไมมันทิ้งกันอย่างงี้วะ
เอา
เอ้ยพี่ถ้าเรา
Operators in your area are requesting teammates.
ให้รับที่เพิ่มต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งรับ
ได้แล้ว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 
แล้วเหลือพี่เสือ
เราไม่ต่างคนต่างอยู่อ่ะเดี๋ยวเจม add มาพี่ก่อน
คนหลังรถไฟ
ใครวะเนี่ย เขากำลังพูดคุยกันอยู่เลยเนี่ยโอ้โห
อีกทีดิ
ต้องให้คนที่แอดล่าสุดอ่ะ หัวหน้าตีตอนนี้คือใครอ่ะ
Nearby operators are looking for additional
เดี๋ยว
แอนก่อนแอนก่อน
teammates.
request send แล้ว เดี๋ยวดิ อ้าวเดี๋ยวอีกทีที่แม่งหลุดกันด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับเนี่ย
Be advised, nearby Ultra One, you've secured a tag.
เดี๋ยวเดี๋ยว
A teammate is joining another squad.
อ่ะคุณเต้ยเข้ามาคืนแล้ว เดี๋ยวทีละคนทีละคน เดี๋ยวมา เข้ามา
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
เอา
ให้คนหนึ่งอ่ะคนเดียวเป็นคน
ไหนล่ะ
ไหน
เชิญเลย
อ๋อ
Requesting additional team members.
เอพี่
Sit tight.
คุณอินกดเป็นไหมกดเล็งไปแล้วก็ให้กดไอ้ลากที่มันเป็นคำสั่ง
ยัดวงบาท
กด mark แช่ไว้
พูดภาษาใต้เราต้องยัดวงรบยัดวงรบ
ครับได้ งั้นเอ่อ
Requesting more operators for your team. Stand by.
ไปลองดูนะครับ
จะไปโดนเลยแล้วเรา
รู้สึกมันจะได้แค่คนละคนมั้ง
เหมือนปัดพี่
Nearby operators are looking for additional teammates.
ได้แล้ว
อ้าวได้แล้วโอเค
อ้าวอีกคนนึงหลุดอ่ะโอ้เจมส์
โอ้ยกว่าจะได้ คุณ
เอาเลยเอาเลย
เต้ยหลุด
เชิญผมเชิญผม
Additional team members have been requested.
เอาวะ เจม ป้อมกด
Requesting more operators for your team.
เริ่มเป็น
กดแล้วนี่
Stand by.
ลูกโซ่
ดึงไม้ได้
ได้ยัง
นานจังครับพี่
Additional team members have been requested.
โอเค
กดไม่ค่อยติดวะ
ติดยังอ่ะ
ไหนอะ
พี่เสือช่วยกดสิ
ไหนทำไมไม่เห็นนะ
อ่ะป้อมถอยออก
Requesting additional team members.
เจมอยู่เฉยๆ
Sit tight.
อ้าว
A teammate has been assigned to a new
อ้าว หลุด
ไหนอะ
squad.
เพื่อนอย่างนี้มันหลุดกันเว้ย
ไม่มีบา
ฮะ
ไม่ได้กดรับตีเพิ่มหรือเปล่า
น่าก็ได้เลย3 คน
Additional team members have been requested.
เดี๋ยว ออกไกลๆออกไกลๆก่อน
แยกกันเป็น DPC
เออก็แค่นี้แหละ
ยืนรับ quest
โอ้โห
เอ อกว่าจะรับได้โอ้แต่
พี่รู้แล้วทำยังไงคือมันต้องออกจากกันไกลๆหน่อยแล้วมันชวนทีละคนไง
อ๋อโอ้โห
ชวนอย่างนั้นแล้วสองคนมันยืนซ้อนกันมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เยอะไปก็ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs>
ไป
เอ้ยแล้วไอ้เมื่อกี้ใครวะเนี่ย
เอ้ยพี่กลับไปเมืองเดิมเลยได้ปะ
ไอ้ที่เรายิงไปเนี่ยไม่ใช่เพื่อนใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมาจากนู่น
ไอ้รถมาจากไหน
เกือบจะได้แอดกันแล้ว
กลับที่เดิมหน่อยผมจะไปทำ quest
ไปขึ้นรถเลย
เอา ก็ที่นี่ดีกว่า
อ้าว
ก็ที่นี่ดีกว่า
เล่นอะไรเนี่ย
โดนใช่ไหม
โอ้โห
ซ้ายขวาเลย
เดี๋ยวผมเดินเล่นก่อนแป๊บนึง
อ่ะตามสบายครับ
คุณอินเข้าดิสไหม มา
เจม
ครับผมครับ
ถ้ายิงจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายพี่อยู่ที่เดียวกันแล้วไม่ตาย
เอ้ยมันไม่ตายแล้วเข้าที่แล้ว
เตะออกไงเตะออกปุ๊บแล้วก็เราก็ยิงกันลุมยิง3 คนเนี่ย ก็ตายแล้ว
พี่ จะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้พี่ โอ้พี่โคตรโหดโอลิชิตโอ คุ้มกันหน่อยผมจะเล่นฮอ
Friendly recon online.
เอ้ยเล่นหอเฮียอะไร
เป็นหอยเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยพี่อย่ายิงหมดอย่ายิงหมด
ปืนนี้
เอาเอฟมาเวฟไปแอบมาไหนแอบมาไหน
อ๋อเรื่องโดน
ผมจะแท็กศัตรูพี่อย่ายิงหมดพี่
แอบมัน
อ้อมไม่ต้องยิง
หืม
เกมแท็กศัตรูก่อนเออ
อย่า no
ยบ
no spot bot ยังไม่หมดเลย
แล้วทำไมเอ็งไม่เอาโดรนมาเลยวะเอามาเองอ่ะ
เนี่ยผมเอามาเองไงพี่
อ๋อโอเค
มันได้มันใช้ได้แป๊บมันพอบอทยิงแล้วมั้ง
จากมายบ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 
พอ alert แล้วบอทมันยิงโดนทิ้งอ่ะ
บอทมันยิง บอทยิงโดนทิ้งด้วยเฮ้ย
เอาเวฟรู้จักยบมานี่ยบยบ
บอทมันเถื่อน
ตรงนี้มันที่เดิมตรงนี้มันที่เดิมที่เรามาเล่นนี่หว่าตาที่แล้วเนี่ย
อยากเข้าสตอมโอ่ะ เออ
มันคือจุดนัดพบของพวกเราไปแล้ว
ที่เกิดตรงนี้แหละ อยากเข้าเลย เข้าไม่ได้ ไปที่อื่นกัน
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
ไปเดี๋ยว ไป
Stay sharp.
ไป ทำอะไรวะ
เอา
ไอ้บอทชั่ว
เดี๋ยว
ไอ้พวกบอทชั่ว อย่าบอทอย่าซ้ำไม่เอาอย่า
เฮ้ย
ซ้ำบอทอย่าซ้ำ
บอทซ้ำด้วย เดี๋ยว โอ้บอทเยอะ
โอ้คุณครับ
เนี่ยเยอะจัด โอ้เยอะเยอะ
เอ้ยพี่ได้คีย์การ์ด stronghold แล้วไปเที่ยวกัน
พี่บ่าวยิงพี่บ่าวแม็ก
เอ้ยหรือว่าไปทำอย่างอื่น
มีดฉันหายไปไหนวะ
เฮ้ยสไนพี่ใครจะเอาเนี่ย
เอา
ในกล่องในกล่องในกล่อง อยู่ในกล่องนั่นแหละ
อันนี้
ไปไหนต่อดี
เดี๋ยวพี่บอยไปตีหลังไง
บอทก็เยอะจริงเลย
ไปตะตองโฮ เฮ้ยนี่ไอ้นี่ไอ้นุ่นมาแล้ว
ยังไม่มีกระเป๋าสอง
ไอ้นุ่นมาแล้ว
ไอ้นู่นคือ เฮ้ยกลองใครอยากได้เดี๋ยวพาไปเอา
อยากได้อยากได้
เอ้ยพวกเราได้แล้ว
เรียกพี่ต้องโบกต้องโบก เดี๋ยวผมโบกให้
มันตายแล้วมันตายแล้ว
อ๋อไอ้อ๋อโอเคโอเค
มันที่ของมันที่ของมันมา
Be advised, enemy
ปืนไม่ค่อยมีว่ะ
อยู่หลังเขา
operators secured a weapons
กล่องเหรอ
อะไม่เห็น
case.
โอ้
Locations are marked on your TAC map.
ไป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 
ใช่ ใช่แหละเจมส์หลังเขาเราไม่เคยมา
ต้องให้มันเลยหลังเขาอะ
เราไม่เคยมาก่อนเขา
อืม
ควักกันนี่
<laughs> เมเล่นมุกซะด้วย
โอ้
เดี๋ยวพี่โทษผมไม่ทันนึกว่าพี่เล่นไม่นึกว่าพี่จะเล่นมุก
โอ้ไม่เตรียมกันเลย
โอ้พี่ไม่เตรียมเลยเหรอพี่
Ultra One, the enemy
บินไกล
เล่นแล้วแบบ
is on high alert.
จังวะ
เอา
เหมือนเดทิ้งตีขว้างอะพี่ไม่ทัน
Proceed with caution.
เฮ้ยไปเอารถมาดิ
เอาไม่ทันแล้วมากันหมดแล้วเนี่ย
วิ่ง
ไม่มีใครโบกรถเลย
โอเคมาราธอนมา
ไหนนี่
โอ้วิ่งกันสี่ตัวเนี้ยมีใครกล้ายิงหรอกโอ้
มันก็งงไอ้เหี้ย
แต่ถ้ามันหยอดสไนทีละตัวนี่ฮาเลยนะ
อะไรกี่คนนะ
ใช่ เฮ้ยไอ เพิ่มเพื่อนเนี่ยมันสามารถเพิ่มสูงสุดได้กี่คนนะ
6 คนครับ
หกคนอ๋อ
ใช่
โหน้อยไปอ่ะน่าจะได้สัก10 คนเนี่ยนะ
เออแบบรวมคลองแม
<laughs> บันเทิง
พี่จะทำ
ปเลย
อ่ะ
สงครามกันเหรอ
สงครามไปแบ่งครึ่งเล่น
จะทำสงครามกันเหรอ
แย่ง
ครึ่งไปเลย
แล้วถ้าเราแอดทั้งหมดในแมปอะแล้วก็ไปนัวบอทอะ
แย่งของ เออไม่ ก็คือไม่ได้ยิงกันอ่ะบอกเลย
เอาไปยิงบอทอะถล่มบอทอะแบบเดินไปยิงบอทเลยอะหรือไม่ก็ไปต่อยบอทก็ได้อะ
เออ เจมส์ยิง โอเคโบก
โบกแล้ว ตัวใครตัวมันพี่
มาแล้วโอ้โห
เจมส์ยิงเลย ไอ้เหี้ยกลางราง
ตัวใครตัวมัน
ยิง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 
ไป
โอ้
ผมรอตีนอยู่ผมรอตีนอยู่เอาเลยเอาเลยเลย ยิงยิงยิง
ยิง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 
แฝงอยู่แฝงอยู่
อืม โอ้โหRPG มาแล้วโอ้โหจรวด กระสุนหมดเลย
เฮ้ยมีส่วนตกแล้ว
ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วเอายังเหรอ
ยัง
โอ้โห
ให้ตัวนั้นให้ไอ้ลูกกระโหลกหายไป
สไนยิงเลยอ่ะบอกเลย
ร่วงร่วง
ล่วงล่วงล่วง
ลงไปหาเกม
โอ้ย
มาแล้ว กล่องหันษาเอ้ยไม่ทันเจมอ่ะ
เอาไม่ทันพี่น้อง ไม่ทันพี่น้อง
เอ้ ย
ไม่ไปวิ
Advise you loot the crash site for any supplies.
ก่อน มั้ย
ดูดิแล้วก็ไม่ใช่นั่นกันง่ายๆ
มันไม่เสร็จนะพี่แล้วแย่งกันกดอ่ะ
เอามันไม่ส่งบาบิหรือมันเอาโปคืน
อี
เรียบร้อยเอามึง
เรียบร้อย
Ultra One, activity has
ได้ใครวะ
ได้เจม
increased in the area. Keep your eyes open.
เอาปืนใครวะนะ
เอาปืนกลับไปเนี่ย
ไม่ส่งในเช็ดอ่ะ
เจมอย่างไวเลยอ่ะ
เกือบแล้วบาบิบอกกู
อ่ะ กดอะไรวะเนี่ย
ลาลาลูด
โอเคโอเคขอบคุณครับ
กระสุนกระสุน
ไอ้นี่มันคีย์การ์ดไอช่อง21เนี่ยว่ะ
แล้วได้ของดี
ล้มเหลวอ่ะเบนมันไม่ดูอ่ะ
ผมเอาปืนใครมาไม่รู้เมื่อกี้
เฮ้ยแบ่งคุยกันเอาด้วย เผื่อไปหยิบปืนใครมา
ปืนใครอ่ะนี่คือปืนใครอ่ะ M4 ของใครอ่ะ
ไม่ใช่ของผม
เอ่อ กูขอ M4
ไอ้โฟคืนเขาขอ
คืนคืน คืนคืน
เขาไปหยิบปืนไป ปืนไอ้ดอกอยู่นี่ไอ้โตแล้ว
เออการมาเป็นคนเหลว
อันนี้เหรอนี่คือปืนไอ้ดอกเหรอ
เฮ้ยคนเหรอ
พี่ถืออยู่
ตกใจหมด
ไม่เอาดีกว่าใครเอาไหมตอนไหน นี่
Enemy operator secured a weapon.
เอาผมเอา
ไหนเอาสไน
Tracking their location on your TAC map.
เอ้ยสไนนี้ได้ป่ะป้อม
ฮะผมเอาไปแล้ว
เอาไปดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่บอกคนละปืน
มันคืออะไรอ่ะนั่นอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่นะ
นี่มันคืออะไรอ่ะนั่นอ่ะ
กลับเลยป่ะ กลับเลยป่ะหรือว่ายังไง
เห็นยังบอกเวทเห็นยัง
ของแล้ว
ต้องแก๊ป
เฮ้ยกว่าจะได้กลับวุ่นวายขนาดนี้ยิงสู้ก่อน
<laughs> ฮาวจัด
เห็นยังเห็นยัง
กลัวทำไมไม่มากันสี่
มันไม่ได้ มันส่งไปได้มันขึ้นเลยอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ที่ผม mark อ่ะ
กล่องนั่นเหรอ
เฮ้ยอ๋อปืนกลตั้งไง
ขึ้นไม่ได้
ปังไหมปังไหม
ปืนกลตั้งไง
นี่ ตายไปซะ
ในที่เพชร
ส่องก่อนมีสปอตอยู่
ได้สามดอกไปเลย
คีย์การ์ดสตองหง
ที่ได้คีย์การ์ดบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยเน็ตแอ็กเซสเลย ทองแล้วก็ ฮาร์ดแวร์อะไรสักอย่าง
เฮ้ยไหนๆเรามาสี่คนแล้วไปบุกถ้ำดีกว่าไหม
บนหอคอยนั้น บอดเหรอ
ถ้ำอ่ะ เฮ้ยแข็งนะเว้ยถ้ำอ่ะแต่ปืนก็เยอะ
เอาดูอีกคนดูอีกคน
แต่จะเข้าถ้ำอ่ะ
พี่รถอ่ะ
เฮ้ย มีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง
ไหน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 
ไม่มันมีคนยิงบอทเห็นรอยเห็นแต่วิธีกระสุน
บอท
มันไม่ได้
เฮ้ยข้างล่างมี
Ultra One, actual. Enemy UAV is in the airspace.
เห็นในถ้ำอ่ะมีมันยิงอยู่ เดี๋ยวไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
เสียงคนลั่นอ่ะไม่ทันแล้วมั้ง
หาดูก่อน
แล้วใครเปิดอ่ะมีคนนี่หว่า
ก็มันมีคนยิงเมื่อกี้
เอา โทษพี่โทษที
มีคนจริงมีคนเปิดนั่นน่ะเปิดเสาอะ
บางทีกำลังเฮ็ดกันอยู่
มีบอท ใช่มีคนเปิดเสาอยู่
รอนี่แหละรอนี่แหละ
บอท
หลบก่อน
บอทมันยิงใส่เราอ่ะไอคนข้างล่างน่าจะเห็นแล้วมั้ง
บ่าวไปต้องแล้ว
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
เฮ้ยมีเงาตัวเองเดี๋ยวหลบก่อนไม่ให้มองเห็น
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เงาไงเหงืม เงืมเงืม
มันไม่ออกมาว่ะมึงออกมาเด้
ว่าพวกมันน่าจะรอเราเหมือนกันอ่ะ
พี่บอกว่าอยากเห็นหน้าน่ะคนนั้น
นี่มันลงมาแล้วมันลงแล้วเนี่ยกลาง คนนะคนนะเนี่ยตรงที่ผม
เฉียวหัว
mark อะ
โอ้ยเหี้ย RPG โอ้ยหัวแทบแตก
เฮ้ย
มันโดดลงมาแล้วมัน
มาไหมมันมานี่
ไม่
มันมานี่มันมานี่มันโดดลงมาแล้ว เหมือนมันจะกลับด้วยนะ
นะ
มาแล้วมาแล้ว
มาร์กได้ปะ
ไม่ได้แต่ว่าผมเห็นอยู่ บอทเวนเอ้ย
ผมยิงบอทตัวนี้ทิ้งก่อนได้ปะ
อีกทิ้งเลย
คาน
เฮ้ย มันไปไหนไม่รู้มันเอาอะไรไม่รู้เนี่ย
จะรู้ว่าโอ้โห มันยิ่งแต่ไกลว่ะ กล่องมาไง
มันเอากล่องไปไหนไม่รู้
โอ้โห
ไม่ได้ตังค์ไม่ได้ปืนด้วยนี่รู้นะ
เนี่ย เนี่ยเห็นผม
ก็กล่องกันนั่นน่ะแหละ
mark ไหม
กล่องสกินน่ะ
เหรอ
เอาเอ็งลืมได้ไงวะ
ใช่มันคือกล่องสกิน
เฮ้ยมันไปไหนวะนั่นน่ะ
มันกำลังหาทางกลับอยู่
เนี่ย mark ไม่ได้โอ้โห
พี่บอกไอ้พี่บิ๊กบอกไอ้
แต่ข้างล่างเนี่ยมันมีคนเปิดเสาแล้วตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ว
มันกำลังมาทางนี้แหละผมว่าน่าจะอ้อมมาแล้วจะมา ออก
เปิดเสา
นี่เราดักเราทางออกไปผม ว่ามันน่าจะมาทางนี้
Enemy UAV overhead.
เฮ้ยข้างบนข้างบน
แต่ละเออ
อ้าว
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวผมชุบเองฝากครบ หน่อย
Hostile cluster mine active.
โอเคเดี๋ยวผมไปดูข้างบนให้
Ultra One, this is actual.
ขึ้นไป
UAV is established.
โอ้ยผมโดน
เดี๋ยว
เชี่ย
ขึ้นไปไหนวะ
ผมกำลังไป
ตายแล้วผมข้างบนนะข้างบนบนเขาเลยโหมันอ้อมมาด้านหลังนะเราก็ไม่เห็นนะ
ไม่ได้ผมไม่ทัน
พี่บอกขาด200
โอ้โหมันเอา ปืนกลเบายิงอ่ะ
ทำไมจังหวะพี่โชคดีเนาะ
โอ้โหแม่งซ้ำด้วยเวยเลย
โอ้ไม่น่าหิวเลยเรา
โดนอ้อมหลัง
มันเห็นเรามันอ้อมไงโอ้โหตัวนี้กินนิ่มเลย
ร้านค้าอยู่ไหนร้านค้าอยู่ไหน
เอาหมดตีเลย
หมดแล้ว
ยังไงแล้วเหลือพี่เสือไม่ใช่เหรอ
น่าจะ